สมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ModernNine TV ร่วมกับ ใหม่ Isuzu Mu X เสนอ Miss Thailand 2014 Daily Highlight เกาะติดการประกวดนางสาวไทยประจำปี 2557
สวัสดีค่ะ ดิฉันแนนวรวิตาจันหุ่นค่ะ การประกวดนางสาวไทยประจำปี 2557 นี้ เดินทางมาถึงทศวรรษที่ 8 ของการจัดการประกวดแล้วค่ะ ซึ่งนี่คืออีกหนึ่งปีแห่งความร่วมมือกันระหว่าง สมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์และบริษัทอสมทจำกัดมหาชนค่ะ และเมื่อวันอังคารที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา ก็ได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการจัดการประกวดอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ การจัดการประกวดนางสาวไทยประจำปี 2557 เวทีแห่งตำนานได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยมีคุณดวงใจมหารักขกะ รักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทอสมทจำกัดมหาชน และพลตำรวจโทเจตนากร ณ พีตพัฒน์ นายกสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ร่วมลงนามความร่วมมือในการจัดการประกวดในปีนี้ เพื่อเปิดเวทีแห่งตำนาน และการเฟ้นหาผู้หญิงที่สวยที่สุดในประเทศคนที่ 49 ค่ะ
Infinity of Beauty หรือ 8 ทศวรรษแห่งความงามคู่แผ่นดิน พยายามจะ คัดสรร นางงามที่งาม ใน 80 ปีแล้วอยากจะให้งามที่สุด
จะว่าเข้มข้นเนี่ยมันก็คงเข้มข้นมาทุกปีนะคะเพียงแต่ว่าปีนี้อาจจะพิเศษตรงที่ว่าพอครบ 80 ปีเนี่ยความยาวนานของ 80 ปีเนี่ยมันทำให้เรานึกถึงวันแรกๆใช่ไหมวันแรกๆของนางสาวไทยยุคแรกๆเนี่ยเราก็อาจจะย้อนยุคไปทบทวนความ จำกันอีกเพราะว่าเด็กรุ่นหลังๆมาเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่า 80 ปีที่แล้วเนี่ยเริ่มประกวดนางสาวไทยแล้วก็ต่อเนื่องมาเนี่ยมันมีลักษณะแบบไหน
และการเฟ้นหาสาวงามที่มีคุณสมบัติพร้อม เพื่อที่จะได้เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดของประเทศไทยคนที่ 49 ก็ได้เริ่มต้นขึ้นกับมหาวิทยาลัยชั้นนำทั่วประเทศไทยค่ะ ตอกย้ำการเป็นเวทีแห่งตำนานของผู้หญิงที่สวยที่สุด การประกวดนางสาวไทยในปีนี้ จึงเดินหน้าค้นหาสาวงามจากรั้วมหาวิทยาลัยชั้นนำของเมืองไทย โดยกระแสตอบรับที่ดีอย่างท่วมท้น
อยากลองอะไรใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ
ก็อยากลองหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ เพราะว่าเป็นเวทีที่มีคุณค่ามากเลยค่ะ
เรียกว่าอย่าคาดหวังเลยดีกว่าค่ะ เรียกว่ามาร่วมสนุกแล้วก็เอาประสบการณ์ดีกว่าค่ะ
ภาพบรรยากาศของการรับสมัครสาวงามยังมีให้ชมกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ ส่วนวันนี้แนนและ Miss Thailand 2014 Daily Highlight ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu Mu X บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน BSC International กลุ่มปตท และ